สวัสดีค่ะ คุณเพนี
อยากเรียนถามท่านดรว่าตอนนี้เนี่ยท่านรู้สึกยังไงบ้างคะในงานครั้งนี้ที่เกิดขึ้น
ก็รู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจมากๆนะคะที่ มีผู้มีใจบุญนะคะมาร่วมบุญกันในวันนี้อย่างคับคั่งแล้วก็แน่นหนามากๆนะคะ ซึ่งรู้สึกว่าทุกคนให้โอกาสกับตัวเองในการที่จะได้ช่วยเหลือนะคะน้องๆที่ด้อยโอกาส ซึ่งเขาขาดแคลนทุนทรัพย์นะคะในการเรียนต่อเรียนการศึกษานะคะ ซึ่ง การศึกษานะคะก็เป็นพื้นฐานนะคะเป็น ที่สำคัญนะคะของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศนะคะ แล้วก็เราก็หวังว่านะคะการที่จะมาช่วยเหลือการให้น้องๆเนี่ยนะคะรู้จักธรรมะ รู้จักการที่เป็นคนที่มีคุณธรรม มีจริยธรรมที่ดีนั้นเนี่ยก็จะสร้างความสำเร็จนะคะให้กับชีวิตในอนาคตค่ะ